และเป็นเป็น กล่องที่ใส่ตัว ereader อันนี้ตัวเคสนะ ซื้อมาพร้อมกันนะแล้วก็อันนี้เป็น รีโมทที่ทางร้าน เขาแถมให้ นะ อันนี้นะก็คือเคสใส่ใส่เคสแล้วนะเคสใส่นะ เคสใส่ ราคาเต็ม ไม่สิราคาเต็มเจ็ดร้อยแล้วก็ลดราคาครึ่งหนึ่งเหลือสามร้อยห้าสิบ ส่วนอันนี้ ราคาเต็มมันหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเรา ได้มาราคาแปดพัน เก้าร้อยเก้าสิบ งั้นรวมกันสองอย่างก็จ่ายไปประมาณ เก้าพันสามร้อย นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรีโมท ที่เขาแถมมาให้ รีโมทอันนี้เราจะมาสาธิตวิธีใช้รีโมทนะเราก็เชื่อม รีโมทกับ ด้วยบลูทูธปกติเลยนะคะ device วิธีเชื่อม device ธรรมดานะ เอาไปแอป ที่เราอ่านหนังสือนะ มันก็จะ เปลี่ยนหน้า เราก็แค่แบบ หยิบนั่งไกลๆนะแล้วก็ อ่านไป ชิวๆนะ เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ถ้ากดขวามันเปลี่ยนบทนะอันนี้เปลี่ยนหน้า วันนี้จะมารีวิว เครื่องอ่าน นิยาย เป็น ereader ซึ่งหน้าจอจะเป็นแบบ e-ink อันนี้ชื่อรุ่นว่า ว่า Palma ตัวเครื่อง เมื่อเปิดแล้วจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android โดยตัวเครื่องจะมี Play Store มาให้อยู่แล้วเราแค่ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็โหลดแอป ที่เราอยากได้มาใช้ แอป ereader ที่เราใช้ก็มี ปิ่นโตนะ Kindle แล้วก็ เม็บ เราจะพาไปดูทีละแอปนะ อันนี้ปิ่นโต ก็จะมีนิยายการ์ตูน แล้วก็ มีหนังสือพิมพ์ด้วย อันนี้ การ์ตูนวายการ์ตูนวัยรุ่นมีหมด อ่า นี่หนังสือพิมพ์ แต่ด้วยที่จอมันขนาดเท่ามือถือนะ ประมาณหก เจ็ด หก หกนิ้วกว่าๆ ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับการอ่านหนังสือพิมพ์เท่าไหร่ เช่น ถ้ากดเข้าไปดู ดูตัวอย่าง ตัวก็จะเล็กมาก มองไม่ค่อยออก อาจจะต้องอ่านแบบ ถ้าเอียงแนวนอน ก็จะ ก็จะอ่านชัดขึ้น แต่จริงก็คืออาจจะต้องซูมมันอยู่ดีนะโอเค ก็ต้องซูมอ่านถึงจะอ่านได้นะโอเค แล้วก็แอปถัดไปเป็นแมป แต่แมปเนี่ยจะไม่เหมือนแมปใน Android นะ มันเป็นแอปสำหรับ ereader นี่โดยเฉพาะ ซึ่งทำให้แอปนี้ไม่มี ไม่ได้มีช่องให้ซื้อได้ ต้องไปซื้อผ่านเว็บไซต์นะ แต่ว่ามีชั้นหนังสือให้อ่านได้ เช่นเราโหลดอันนี้มา อันนี้เรื่องตัวเอกหญิงอย่างข้าขอทวงคืนเนี่ย เป็นนิยายเนี่ยก็จะอ่านได้ชัดดี ไม่มีปัญหาใดๆ อันนี้ไฟล์เป็น อีพับ มันเลยสามารถที่จะปรับขนาดอักษรได้ ตรงนี้ X large จะใหญ่ขึ้นก็ได้นะแล้วก็เลือกฟอนต์ได้ ว่าอยากได้เป็นฟอนต์แบบไหนโอเค ก็จะอ่านชัดและไม่เสียสายตานะครับ เพราะว่ามันไม่แสบตา โอเค ต่อไปเราพาไปดูแอป Kindle ที่เอาไว้ซื้อหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ แอป Kindle นี่ก็ไว้อ่านได้อย่างเดียวนะ จะซื้อก็ต้องไปผ่านเว็บไซต์เหมือนกัน เขาก็ปรับตัวอักษรได้เช่นกันนะ นี่ นี่ ขนาดคืออันนี้ ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบบตัวอักษรเป็นอันนี้ เออ แล้วแต่ชอบเลย layout ธีม โอเค จริงๆเขาเหมือนจะมีดิกด้วยนะ แต่ว่าเอาจริงๆเราใช้ไม่ค่อยเป็น เราไว้อ่านอย่างเดียวนะ แต่ว่าจริงๆเหมือนเขาจะมีดิกที่สามารถกดแล้วแปลได้ ไปพาไปดูการ์ตูน เราอ่านการ์ตูนชื่อนี้บนเว็บไซต์ชื่อเนี่ย Read Real นี่เป็นถ่ายให้ดูว่ามันก็พออ่านได้นะ ตึ๊ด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 ไม่ ไม่ช้า โอเค เอา แล้วก็เผื่อ เผื่อใครสนใจจะทำ screen saver ภาพพักหน้าจอนะ ก็ ก็มาง่ายๆเลยครับ เอ่อ ไปตรง setting มีปุ่ม setting อยู่นะ แล้วก็นี่คำว่า desktop and screen saver นะ มันก็จะมีให้เลือกเลยว่าภาพพื้นหลัง screen saver อะไรเงี้ย กดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือก อ่า หรือถ้าไม่เข้าตรงนี้นะ มันก็จะมี ตรงคลังภาพ ก็คือเราไปเซฟภาพมานะ แล้วเนี่ยเราเราก็เข้าเว็บไซต์เนี่ย แล้วก็ Google นะ หาภาพมา เซฟลงเครื่องนะ มันก็จะมาอยู่ในนี้ อย่างเรามี สองรูปนะ มีรูปนี้ มีรูปนี้ สมมติ อยากได้รูปนี้ เราก็กดหมอ ตั้งเป็นภาพพื้นหลังนะ แล้วก็ set screen saver ตกลง แล้วก็ได้ภาพพักหน้าจอแล้ว ซึ่งภาพหน้าจอก็คือ ถ้าเราปิดเครื่อง มันจะพักหน้าจอนะก็จะได้เป็นอันนี้ ส่วนภาพพื้นหลังอ่ะ มันคือ ภาพพื้นหลังเนี่ยอย่างเงี้ยภาพพื้นหลัง โอเค ก็ขอจบรีวิว เจ้าเครื่อง ereader เครื่องนี้